สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ ห้า กันยายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่งตัวรองก็คือสามกับห้านะคะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะ อันนี้เบิ้ลทุกตัวนะคะ แปดแปด หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า สามสาม เด้อ เบิ้ลทุกตัวนะ กลัวมันจะมาเบิ้ลหน้านี่แหละ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสามสามแปด แปดห้าห้าแปด ห้าสามสามห้า หนึ่งสามสามหนึ่ง นะคะ อย่าลืมเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเด้อ เบิ้ลทุกตัวนะ แปดหนึ่งห้า สามห้าแปด หนึ่งสามห้า หนึ่งสามสาม สามห้าห้า หนึ่งสามแปด หรือจะเป็นแปดแปดสามเด้อ มันมีเบิ้ลทุกตัวนะคะ เบิ้ลหน้า ไม่เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลท้ายนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ให้เนาะ ส่งช้านิดนึงเด้อ ไม่เป็นไรเด้อ อย่าว่ากันเด้อ มีงานประจำ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ